มาวัดศาลเจ้าต้องแวะร้านนี้ กุยช่ายเจ๊มนอยู่ตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้าปทุมธานี กุยช่ายเขาอร่อยมาก ขายดีที่สุด ลูกใหญ่ไส้เยอะแป้งบางนุ่มทำสดใหม่ทุกวัน ราคากล่องละ 35 บาท คุณภาพเกินราคามาก เขาทำกันสดๆเลยนะ นี่คือขั้นตอนการผสมแป้งนวดแป้ง บรรจงนวดจนได้แป้งที่นุ่ม ตัดมาเป็นแผ่นกลมๆบางๆ แล้วอันนี้นะคะคือไส้มันแก้ว ไส้หน่อไม้ และก็พระเอกของเราคือไส้กุยช่ายบรรจงปั้นทีละลูกเรียงเตรียมเอาไว้ไปนึ่งนะคะ พอนึ่งเสร็จแล้วน่ากินมาก แป้งบางใสเชียว เคล็ดลับตรงนี้เลยค่ะ เอาน้ำมันกระเทียมเจียวมารูปๆแตะๆเพื่อไม่ให้แป้งมันติดกัน และทำให้กุยช่ายนั้นหอมขึ้นไปอีก เขามีทั้งแบบนึ่งและแบบทอด กุยช่ายแต่ละลูกกัดไปแล้วแทบละลายในปาก แป้งนุ่มผักนิ่มน้ำจิ้มอร่อย สดจนหมดเกลี้ยง ถ้าใครชอบน้ำจิ้มขอเพิ่มเลยนะคะ แล้วร้านเปิดกี่โมงนะคะ
ครับร้านเจ๊มนครับพี่ เปิดมา 40 กว่าปีแล้วครับนะฮะ
โอ้แล้วขายทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับ
กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตั้งแต่7 โมงเช้าถึงบ่าย 3บ่าย 3บ่าย 4 ประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ อ๋อได้ได้นะ
ยังไงก็เรียนเชิญด้วยนะครับร้านเจ๊มนนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะ ดูจบแล้วขอใจด้วยนะคะ